สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีใครเคยเห็นโฆษณานี้ไหมครับ Hey chat gpt finish this building นะครับ มันแปลว่าอะไร มันแปลว่า chat gpt นะครับ ช่วยสร้างตึกนี้ให้เสร็จให้หน่อยนะครับ คือถ้าหากใครเนี่ยเข้าใจโฆษณานี้นะ มันหมายความว่าคนทั่วไปเนี่ยเชื่อว่า chat gpt มันจะเข้ามาแย่งงานเราเนาะนะครับ แต่บริษัทนี้ครับชื่อว่า Impact ครับ เป็นบริษัทสร้างตึกสร้างบ้านนะครับ เขาบอกว่า chat gpt เนี่ยมันไม่สามารถที่จะมาแทนทดแทน skill ในการทำสิ่งนี้ได้นะ ไม่สามารถมาทดแทน skill ในเรื่องของการสร้างตึกสร้างบ้านได้หรอกนะ ดังนั้นไม่ต้องกังวลไปนะครับ แต่คุณหารู้ไหมว่า Ai หรือว่า chat gpt เนี่ยมันสามารถเข้ามาแย่งงานเราได้เยอะมากๆเลยนะครับ และสามารถเข้ามาส่งผลกระทบกับงานของเรามากๆ ดังนั้นวันนี้ครับถ้าหากเราเนี่ยทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับสายออนไลน์นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสายไหนที่มันต้องทำออนไลน์นะ เช่น เอช อาร์ นะครับ บัญชีที่มันต้องขึ้นออนไลน์นะครับ Content Creator นะครับ Course Creator หรือว่าคนที่เขียนบทความ โปรแกรมเมอร์นะครับนักเขียนโค้ดอะไรต่างๆ สิ่งพวกนี้ครับมันสามารถเข้ามาส่งผลกระทบกับงานของคุณได้ แต่ถ้าหากคุณไม่อยากถูกผลกระทบแรงๆนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ คุณจะต้องรู้ครับว่าคุณจะใช้งานมันยังไง คนที่จะไม่ถูก disrupt คนที่จะไม่ถูกได้รับผลกระทบนะครับ คือคนที่รู้จักการใช้งานใช้เครื่องมือนี้ให้เป็นครับ แล้วคุณจะไปได้เร็วมากๆ แต่คนที่ไม่ศึกษาครับ แต่คนที่ปล่อยให้ตัวเองไม่รู้เรื่องนี้ครับ คุณจะถูกกลืนครับ ด้วยเครื่องมือเหล่านี้ ดังนั้นวันนี้ครับ ผมจะมาสอนให้ทุกคนถามคำถามหนึ่งครับกับ chat gpt แล้วคุณจะสามารถรู้ได้เลยว่าคุณต้องไปปรับปรุงตรงไหนสำหรับการทำงานของคุณนะครับ สำหรับใครที่ไม่เคยใช้ chat gpt มาก่อนนะครับ ผมแนะนำให้คุณไปดูคลิปข้างบนนะครับ แล้วเข้าไปเรียนรู้การใช้ chat gpt เบื้องต้นมาก่อนนะครับ คราวนี้คำถามที่ผมอยากให้ทุกคนถาม chat gpt นั่นก็คือถามแบบนี้ครับว่า บอกไปเลยว่า ฉันทำงานจุดๆๆนะครับ ก็คือฉันทำงานในสายงานไหนนะครับ บอกว่า chat gpt จะเข้ามาช่วย งานของฉันในด้าน ในด้านไหนได้บ้าง ขอสิบ นะครับ งานอ่าขอสิบงาน แล้วเราก็ไปเติมตรงนี้ครับว่าฉันทำงานด้านไหนนะครับ ตัวอย่างเช่น ฉันทำงานด้าน Human Resource มีใครเป็น Human Resource ไหมนะครับทุกคน ถ้าคุณทำงานเป็น เอช อาร์ นะครับ ฝ่ายบุคคล คุณก็พิมพ์ ฉันทำงาน Human Resource ฉันทำงานฝ่ายบุคคลนะครับ เดี๋ยวเราลองดูคำตอบกันว่ามันช่วยอะไรได้บ้างนะครับ ปึ้ง อ่า เขาบอกนะครับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ฉันจะได้ช่วยเสมือนเป็นเพื่อนร่วมงานที่เป็นประโยชน์ โอ้โห สำหรับงานทรัพยากรบุคคลที่คุณได้รับ นี่คือสิ่งที่ฉันสามารถช่วยคุณได้นะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะ หนึ่ง คำแนะนำในการจัดการบุ- บุคลากร ฉันสามารถให้คำแนะนำเกี่ยวกับกฎระเบียบทางบุคลากร และเสนอแนวทางการจัดการบุคลากรให้เหมาะสมกับองค์กรของคุณ เออ ถ้าหากคุณอยากได้แนวทางในการจัดการบุคลากร เอ้ย ลองถาม ChatGPT ดูได้เหมือนกันนะครับ สอง การสร้างบทคัดย่องาน สาม การกระจายงาน ฉันสามารถช่วยในการวางแผนและกระจายงานให้เหมาะสมกับพนักงานทั้งในที่ทำงานและทางงานระยะไกล โอเค สี่ ระบบกระบวนการสรรหางานอ่ะกระบวนการสรรหางาน ฉันสามารถช่วยในกระบวนการสรรหางานโดยเชื่อมต่อกับเว็บไซต์หางาน หรือสร้างประกาศ เออ สร้างประกาศ อ่ะ คราวนี้ผมได้ไอเดียแล้วนะครับ ทุกคนเราสามารถกด continue generating ให้มันจบไปก็ได้นะครับ หรือพิมพ์คำว่าต่อนะครับ ให้มันจบไป คราวนี้ถ้าหากคุณเป็นสาย เอช อาร์ เดี๋ยวเราลองใช้กันดูในการ เออเขาเรียกว่าอะไร เออนี่นี่นี่ ให้ฉันช่วยในกระบวนการสรรหางานโดยเชื่อมต่อกับเว็บไซต์หางาน หรือสร้างประกาศ อ่ะ สร้างประกาศดีไหมเดี๋ยวเรามาสร้างประกาศกันนะครับ คราวนี้เราลองจินตนาการว่าเราต้องการจะรับ คนทำงานใหม่ ซึ่งคุณรู้ไหมว่ามันมีตำแหน่งใหม่ด้วยนะ ชื่อตำแหน่งว่า Chief เอ ไอ Officer เออ เคยได้ยินคำเลยได้ยินคำนี้ไหม เมื่อก่อนเนี่ยคุณอาจจะได้ยินคำว่า ซี เอ็ม โอ Chief Marketing Officer ซี อี โอ Chief Executive Officer ถูกต้องไหม แต่ว่าตอนนี้มันมีตำแหน่งใหม่ที่ชื่อว่า Chief เอ ไอ Officer ครับ เราให้เขาเขียนให้ดีกว่านะครับ อ่ะ ให้เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษเนาะทุกคน อ่ะนะครับ ผมขอเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะ มันจะได้ จะได้ จะได้แบบเห็นภาพนะครับ โอเค Please write me a job description in English for a position Chief เอ ไอ Officer อ่า ผมไม่แน่ใจผมพิมพ์ถูกเปล่านะ Chief เนี่ย C H I E F อ่ะ เราลองดูกันว่ามันจะพิมพ์ได้ไหม โห ทุกคน อ่ะ ทุกคนดูนะ ทุกคนเห็นภาพกว้างไหมนี่นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บยาวมาก จบเลยนะครับ มันแบ่งให้ด้วยนะว่า เฮ้ย นี่คือรูปแบบที่เจ๋งมาก คือรูปแบบของมันแบ่งออกเป็น สาม ตอน ตอนแรกเรียกว่า job description อธิบายว่างานนี้คืออะไรนะครับ เขาบอกว่า we are seeking a highly experienced and visionary chief เอ ไอ officer เอ่อถ้าหากฟังภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ เดี๋ยวแปลภาษาไทยให้นะครับทุกคน อ่ะ คนที่ทำงาน chief เอ่อ เอ ไอ officer เนี่ยจะต้องมีรับเขาเรียกว่าอะไร มี responsible นะครับสำหรับในเรื่องของการผลักดันนวัตกรรมในองค์กร ใช้ เอ ไอ เทคโนโลยีเป็นนะครับ แล้วรู้จักการใช้ข้อมูลนะครับ ในการตัดสินใจในองค์กร อ่า โอเค คราวนี้แล้วหน้าที่ของเราเรามีอะไรบ้าง หนึ่งนะครับ ก็คือวางกลยุทธ์ในด้านของ เอ ไอ สำหรับองค์กรนะครับ ให้มันไปถึงเป้าหมายนะครับ และจุดประสงค์ขององค์กร สอง เอ่อ เป็นผู้นำนะครับ เป็นหัวหน้าในการดูแลทีมนะครับ ที่ทำงานด้าน เอ ไอ โดยเฉพาะในเรื่องของ Data Science นะครับ วิศวกรนะครับ และนัก Analyst หรือนักวิเคราะห์นั่นเอง เดี๋ยวนี้เขาก็อธิบายต่อไปเรื่อยๆครับ สุดท้ายเขาบอกว่าสิ่งที่คุณจะต้องมีคืออะไร หนึ่ง เลยคือจบปริญญาตรีด้านของ Computer Science Engineering นะครับ คือวิศวกรอ่ะหรือ Master Degree หรือว่าจบเป็นด็อกเตอร์เลยก็ได้นะครับ สอง จะต้องมี ข้อมูลนะครับหรือว่าประสบการณ์ในการทำงานในด้านของการเป็นหัวหน้านะครับแล้วก็การดูแลทีมด้วยนะครับ สาม มีความรู้ความสามารถในด้าน เอ ไอ เทคโนโลยีรวมถึง Machine Learning ซึ่งเขาก็จะอธิบายต่อไปเรื่อยๆ ทุกคนเห็นป่าว่านี่คือจบเลยคุณเห็นไหม ถ้าคุณเป็น เอช อาร์ แล้วคุณไม่รู้จักสิ่งนี้งานคุณคุณจะต้องมานั่งพิมพ์ทีละอันเหรอ สมัยก่อนตอนที่ผมต้องรับนักศึกษาฝึกงานผมนั่งพิมพ์ทีละอัน ตอกแตกตอกแตกไปก๊อปปี้คนอื่นมาบ้าง แต่วันนี้เห็นไหม ChatGPT เข้ามาแย่งงานคุณแล้ว วันนี้ถ้าคุณรู้วิธีการรับมือกับมันคุณใช้สิ่งนี้ครับ โอเคป่ะอ่ะ หรือแม้แต่ว่าเขาบอกว่าเขาสามารถนะครับนี่คุณดูนะเขาบอกว่าสามารถเชื่อมต่อกับเว็บไซต์หางานได้นะครับ คุณอาจจะต่อกับเว็บไซต์หางานโดยการเปิดเป็น ใช้รุ่นจ่ายเงินก็คือ chat gpt สี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้รุ่น chat gpt สี่ นะครับ แต่ผมขอ Copy อันนี้ไว้ก่อนนะครับ อ่าโอเค กดที่ new chat นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเขาว่า new chat แต่ว่าต้องเป็น chat gpt สี่ นะ กด สี่ นะครับ แล้วกดเป็น browse นะครับ อ่านี่ browse with Bing Data ก็คือเป็นแบบอินเทอร์เน็ตนะครับทุกคนนะ นี่นะ เป็นแบบนี้นะ ใครจ่ายเงินใช้อันนี้ได้นะครับ โอเค ผมจะถามเขาว่า I want to post a job uh, description for interview on job portal. Please help me find website อ่ะ แล้วเราลองสั่งเขาดูไม่รู้เขาเข้าใจหรือเปล่าทุกคน อ่ะเขาบอกว่านี่คือ well known job portal นะครับ ก็คือเว็บไซต์ที่เขารับสมัครงานใหญ่ๆนะ LinkedIn Indeed Glassdoor Monster นะครับ Career Builder นะ uh, Simply Hired นะครับ โอเคนะครับ โอเค เขาก็จะ list มาให้นะครับ คราวนี้ผมจะถามเขาว่า please connect me to Indeed on the job posting page อ่ะเขาผมบอกว่าช่วยพาผมไปที่หน้าโพสต์งานหน่อยไม่รู้จะทำได้เปล่านะ ลองดู อ่ะ เฮ้ย มัน browse แล้ว นี่คือการ browse ของมันนะครับ ถ้ามันขึ้นตรงนี้นะ เขาบอกว่า I'm sorry but it seems like there is an issue นะครับ เขาบอกว่ามีปัญหานิดหน่อยในการที่จะพาไปที่นั่นนะครับ เขาบอกให้เราไปที่นี่เว็บไซต์ indeed dot com นะครับ แปลว่าอะไรรู้ป่ะ แปลว่าเขาเนี่ยไม่รู้จริงๆว่ามันต้องไปที่หน้าไหนนะครับ แต่เขาบอกว่าให้มองหาลิงก์หรือว่าปุ่มที่เขียนว่า employers post a job อ่าเดี๋ยวเราลองสั่งเขาอีกครั้งหนึ่ง please try again on linking to post a job page อ่ะ ให้เขาลองอีกครั้งหนึ่ง จะได้ไหม เออ เอช อาร์ ลุ้นตัวโก่งแล้วนะ ไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้ โอเค แปลว่ามนุษย์ยังสามารถทำงานดีกว่านะครับ เขาบอกว่าไม่ได้ connect ไม่ค่อยได้นะครับ โอเคนะครับ ไม่เป็นไร แต่คุณเห็นไอเดียแล้วใช่ไหมว่า เฮ้ย ขนาด เอช อาร์ ยังโดนแบบ disrupt ขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปดูว่างานต่อไปใครจะถูก disrupt อีกนะครับ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกงานหนึ่งนะครับ คืองานนักบัญชีกัน เออ เรามาดูกันดีว่านักบัญชีเนี่ยจะถูกเอ่อ ChatGPT นะครับ เข้ามารบกวนหรือเปล่านะครับ อ่ะ เราลองถามเขาดูแล้วกด new chat นะครับทุกคน อ่ะ ทุกคนแล้วกด new chat ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็พิมพ์ข้างล่างเลยนะครับ บอกว่า ฉันเป็นนักบัญชี ถามเขาก่อนเนาะ Chat GPT สามารถช่วยงานฉันด้านไหนได้บ้าง โอเค เดี๋ยวเราดูกันครับ เขาบอกว่าสามารถช่วยในเรื่องของการบันทึกบัญชี คุณสามารถใช้ ChatGPT เพื่อช่วยบันทึกข้อมูลบัญชีของคุณ เช่น บันทึกรายการธุรกรรมเข้าออก การบันทึกการเงิน การรายงานการเงินนะครับ การวิเคราะห์บัญชี ChatGPT สามารถช่วยคุณวิเคราะห์ข้อมูลบัญชี เช่น การวิเคราะห์รายได้ รายจ่าย และรายการเงินอื่น ๆ เพื่อให้คุณสามารถทำการวิเคราะห์และตัดสินใจทางธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ การวางแผนและการคำนวณภาษี การปรึกษาธุรกิจ ChatGPT คำถามทางบัญชี โอเค ผมได้ไอเดียอย่างหนึ่ง ผมอยากจะลองให้มันช่วยคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา โอเคป่ะนะครับ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา คราวนี้ก็ถามเลยว่าอ่ะ ฉันต้องการคำนวณ ภาษีและคำนวณภาษีรายได้บุคคลธรรมดาของนายสมศักดิ์ โอเคนะ สมศักดิ์ มีรายได้ ห้าแสน บาทต่อปีจากการทำงานเป็นพนักงาน เป็นเป็นข้าราชการดีกว่า เป็นข้าราชการนะครับ เป็นข้าราชการ ไม่มี อ่ะ มีค่าลดหย่อน มีค่าลดหย่อน เป็นประกันชีวิต สองหมื่น บาท ช่วยคำนวณ ภาษีรายได้บุคคลธรรมดาให้หน่อย อ่ะ ลองดูซิจะได้ไหมนะครับ ทุกคน ทุกคน เฮ้ย ใครเป็นนักบัญชี ช่วยคิดหน่อย ใครเป็นนักบัญชีข้อนี้ถูกไหมนะครับ อ่ะ กด continue generating ก่อนนะครับ เขาบอกว่านี่คำนวณภาษีนะครับ คำนวณรายได้สุทธินะครับ รายได้ประจำปีลดค่าลดหย่อน ลดหย่อน สองหมื่น ก็คือเป็นแบบ personal นะครับ เป็นบุคคลนะ ก็คือลดไปเหลือ สี่แสน สี่แสนแปดหมื่น นะครับ คำนวณภาษีรายได้บุคคล personal income tax อ่ะ อันนี้คือช่วงละช่วงของช่วงภาษีเนาะ ต้องจ่ายกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้จะตกอยู่ในช่วงนี้ ร้อยละสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะ อ่ะ เขาก็จะบอกว่า โอเค อยู่ในอัตราภาษีร้อยละสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ สี่แสนแปดหมื่น คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่อ๋อ สองหมื่น น่าจะเป็นค่าลดหย่อน อ๋อ ค่าลดหย่อนเป็นค่าที่ผมบอกเนาะ ประกันเนาะ ความจริงมันต้องเอาเข้าไปลบอีก มันยังมีค่าลดหย่อนอื่นอีกเนาะ อันนี้น่าจะ น่าจะไม่ถูกต้อง ถูกต้องไหม ใครเป็นฝ่ายบัญชี ใครเรียนรู้ด้านบัญชี ใครรู้เรื่องภาษี มันยังไม่ได้ลดหย่อนในส่วนของอันนั้นเนาะ ในส่วนของแบบ personal เนาะ นะครับ ยังมีอีกเนาะ ก็เขาบอกว่าจะต้องจ่ายเงินภาษีบุคคลธรรมดา สี่หมื่นแปดพัน ก็ถามว่าข้อมูลถูกไหม ผมคิดว่าไม่ถูกนะสำหรับผมผมคิดว่าเอ้ย เท่าที่ผมรู้แล้วกันนะ ผมคิดว่าไม่น่าไม่น่าถูก ใครรู้พิมพ์ตอบในคลิปวิดีโอให้หน่อยนะครับ แต่คุณเห็นไหมว่ามันสามารถช่วยคุณได้ มันสามารถช่วยให้ไอเดียคุณได้ว่าคุณจะต้องทำยังไงต่อไปนะครับ นี่คือคนที่ทำงานฝ่ายบัญชีนะครับ ด้านภาษีก็ถูก disrupt แล้วนะ เออ ถูก disrupt แล้วนะครับ เนาะ เป็นไงกันบ้างครับกับการที่เราได้เรียนรู้เนาะว่า chat gpt มันช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับแล้วมันจะมาส่งผลกระทบกับงานของเราได้ยังไง ดังนั้นเมื่อคุณรู้แล้วล่ะว่ามันจะส่งผลกระทบกับงานคุณยังไง คุณรีบเรียนรู้ครับในการใช้งานมันให้มันเป็นประโยชน์ คุณจะได้ไปไวขึ้น คุณจะได้ไปได้ไกลขึ้นครับ ดังนั้นวันนี้ครับถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ได้ฉลาดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันถูกพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนข้อมูลมันจะเป๊ะครับ ดังนั้นนะวันนี้ทุกคนรีบไปศึกษาการใช้งานของมันซะ ผมบอกเลยนะว่าจำเป็นมากๆสำหรับทุกๆสายงานเลยนะครับแล้ววันนี้ครับถ้าหากใครเนี่ยกำลังเรียนรู้ในเรื่องของการใช้ chat gpt อยู่นะครับแล้วอยากเรียนรู้แบบละเอียดลงไปนะ ผมมีคอร์สที่ชื่อว่าสั่ง chat gpt ให้เป็นเลขาทำงานบนออนไลน์ง่ายขึ้น สิบ เท่า คอร์สนี้จะเหมาะมากสำหรับคนที่สร้างตัวตนอยู่บนโลกออนไลน์ อยากใช้ออนไลน์ในการทำการตลาดละกันเนาะ เช่นสมมติว่าคุณแบบอยากจะทำคอนเทนต์นะครับ หรือว่าคุณมีสินค้าคุณอยากจะเอาไปทำการตลาด คุณไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นตรงไหน คุณสามารถสั่ง chat gpt นะครับช่วยคุณได้ครับเนาะ คอร์สนี้จะเหมาะมากกับคนที่ทำการตลาดนะครับ คราวนี้คอร์สนี้นะครับจะเป็นการเรียนรู้นะครับในกลุ่มปิดคือคุณเข้าไปเรียนนะครับ จะมีคลิปวิดีโอสอนเลยว่าไปจาก หนึ่ง ไป สอง ไป สาม ไป สี่ ไป ห้า chat gpt ต้องรู้ตรงไหนบ้างนะครับ ความจริงไม่ยากแต่ ในรายละเอียดเนี่ยมันมีรายละเอียดอยู่เนาะว่าจะสั่งคำสั่งยังไงให้มันได้คำตอบที่ดีนะครับ และที่สำคัญเลยนะเมื่อคุณเรียนจบแล้วนะครับ ผมจะมีตัวอย่างสิ่งที่เรียกว่า prompt นะครับให้คุณด้วย คุณแค่ copy คำสั่งนะครับหรือว่า prompt เนี่ยเอาไปวาง แล้วก็เปลี่ยนสินค้าของคุณเนี่ยใส่เข้าไปใน prompt ได้เลย เพียงเท่านี้ครับคุณก็จะได้คำตอบที่ตรงไปตรงมา แล้วก็เป็นประโยชน์กับการใช้งานของคุณมากๆนะครับ ใครสนใจราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ก็ทักไลน์แอดไปเลยครับที่แอดครูคุณนะครับแอด เค อาร์ ยู เค ยู เอ็น มีตัวแอดด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยนะอีกอันหนึ่งครับคือถ้าคุณอยากสร้างตัวตนครับ คุณอยากให้คนเห็นคุณบนโลกออนไลน์ คุณต้องทำคอนเทนต์เป็นถูกต้องไหมครับ แต่วันนี้เราไม่ต้องมานั่งคิดคอนเทนต์กันเองแล้วนะ คุณสามารถใช้ ChatGPT ในการคิดคอนเทนต์ได้เหมือนกันครับ ซึ่งวิธีการก็ง่ายมากแค่เข้าไปถามเขาเลยว่าช่วยคิดคอนเทนต์ให้หน่อย แต่แบบนี้มันก็ตื้นเขินไปครับ วันนี้ครับในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า ยี่สิบสอง สูตรลับสร้างตัวตนดันยอดวิวด้วย ChatGPT เนี่ยครับผมจะสอนทุกคนนะครับตั้งแต่การสร้างตัวตนการหาน่านน้ำนะครับรวมไปถึงการใช้ทำคอนเทนต์ยังไงครับด้วย ChatGPT ให้มันเข้าถึงผู้คนได้ครับซึ่งถ้าหากคุณใช้ ChatGPT เป็นคอนเทนต์ของคุณจะแตกต่างคอนเทนต์ของคุณจะหลากหลายและสร้างสรรค์กว่าครับเพราะว่าอะไรเพราะ ChatGPT มันไปดึงข้อมูลระดับระดับโลกระดับประเทศมาตอบคุณครับ ดังนั้นวันนี้ใครสมองตันอยู่ใช้ ChatGPT นะครับ และสุดท้ายแล้วนะครับ ผมก็จะสอนลงลึกในเรื่องของแต่ละแพลตฟอร์มด้วยว่าสูตรลับของแต่ละแพลตฟอร์ม อยากโตแพลตฟอร์มนั้นๆ ต้องมีสูตรลับอะไรนะครับ คอร์สนี้กลั่นมาแบบเนื้อเนื้อเน้นๆเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ โดยการติด speed ด้วย ChatGPT ครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนครับ คอร์สนี้ราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ทัก ไลน์แอดเหมือนกันแอดครูคุณครับ บอกว่าสนใจคอร์สยี่สิบสอง สูตรลับนะครับเนาะหวังว่านะครับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับในการเริ่มต้นและเรียนรู้ว่าโอเค ฉันไม่สามารถนั่งอยู่เฉยๆได้แล้วเพราะ ChatGPT เข้ามาแย่งงานฉันในหลาย ๆ ด้านนะครับ แล้วถ้าหากใครเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดติดตามกันกด subscribe กันไว้นะครับ ผมครูคุณครับ ผมสอนในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์นะครับ วันนี้เราต้องเรียนรู้ครับการตลาดออนไลน์ในยุค เอ ไอ ครับทุกคน ใครยังไม่กดติดตามกดติดตามนะ เจอกันเป็นคลิปวิดีโอคลิปหน้านะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ